สวัสดีครับนี่ผม Hengjear Gaming ครับวันนี้ก็ ผมก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ นั่นเองผมฉลอง ห้าร้อย sub นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ห้าร้อยสิบหก sub เท่าเดิมเลยนะครับ เออซึ่งคำถามในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบห้า คำถามนั่นเองนะครับผม จาก หนึ่งร้อยสอง คำถามครับ ผมคัดมาเหลือ สี่สิบห้า คำถามนั่นเอง ซึ่งจะมีคำถามอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับคำถามแรกนะครับ ถามว่าพี่อยากได้ยอดผู้ติดตามเท่าไหร่ ยอดผู้ติดตามที่ผมอยากได้นะครับ ก็ประมาณ สิบ ล้านบวกนะครับ สิบ ล้านขึ้นไปเนาะ เอาง่ายๆก็คืออยากได้โล YouTube ทุกโลนั่นแหละนะครับ คำถามที่สองนะครับ มาจากคุณ โมโตนะครับผม ถามว่าจะทำอะไรต่อนะครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับนะครับ ส่วนสำหรับอันนี้ก็ไว้ค่อยคิดตอน ถึง หนึ่งพัน ซับแล้วกันนะครับ แบบตอนใกล้ๆจะถึงนะครับ อันที่สามครับมาจากคุณ
Copa Coyolol.
นะผม ซึ่งสำหรับคนนี้นะครับ ซึ่งได้ถามผมมาทั้งหมด สี่สิบสาม คำถามนั่นเองนะครับผม สำหรับข้อแรกนะครับ ถามว่าชื่ออะไรนะครับผม ชื่อของผมนะครับคือชื่อผมชื่อว่า Hengjear นั่นเองนะครับผม ข้อสองนะครับ ทำไมถึงชื่อนี้นะครับผม ซึ่งเหตุผลนะครับที่ผมมีชื่อนี้เนี่ย เพราะว่าตอนที่ผมเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ อ่า ตอนที่แบบคลอดออกมานะครับ ก็คือมีผมมีขนขึ้นที่หน้านะครับ เหมือนลิง แล้วสำหรับชื่อ Hengjear เนี่ยนะครับ มัน มันก็มาจากชื่อของซุนหงอคงนั่นเองนะครับผม เหมือนพ่อผมจะชอบชอบดูเรื่องไซอิ๋วอะไรนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยจริงๆตอนแรกว่าจะตั้งชื่อผมว่าหงอคงเลยครับ แต่ว่ารู้สึกว่าน่ามันน่าจะรู้สึกว่าแปลกๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อ Hengjear แทนนั่นเองนะครับผม และนี่ครับก็คือที่มาของชื่อของผมนั่นเอง แต่ว่ามันจะเขียนไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ โดยต้นฉบับเนี่ยมันจะเขียนอย่างนี้นะครับผม เขียนด้วยหอหอหีบนะครับ แล้วก็ไม้ไม้โทนั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าชื่อของผมเนี่ยมันจะเขียนแบบนี้นะครับ จะเปลี่ยนจากหอหีบไม้โทกลายเป็นฮอนฮูกไม้เอกนั่นเอง ซึ่งก็คือชื่อของผมเนี่ยมันจะมีเสียงสั้นกว่านั่นเองนะครับผม ข้อที่สามนะครับ แล้วชอบชื่อนี้หรือเปล่า สำหรับชื่อนี้นะครับผมก็มันก็ก็ชอบนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะเห็นคนตั้งกันเท่าไหร่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ถามมาว่าเกิดวันไหน ผมเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับผม นะ ข้อที่ห้านะครับ ชื่อตัวหนังสือ A ถึง Z เลือกมาหนึ่งตัว ผมเลือกตัว K แล้วกันนะครับผม เพราะว่าตัว K เนี่ยเป็นชื่อ อ่า เป็นตัวนำหน้านะครับ ชื่อจริงของผมเอง ข้อหกนะครับผม ถามว่าเลือดกรุ๊ปอะไรนะครับ ผมมีเลือดกรุ๊ป B นะครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับ คุณมีผมสีอะไร ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผมขาวอยู่นิดๆหน่อยๆ ข้อที่แปดนะครับ ของที่เห็นแล้วต้องซื้อ ของที่เห็นแล้วต้องซื้อนะครับ ก็จะต้องเป็นพวก อ่า ของที่อยากได้ หรือว่าอยากจะกินในตอนนั้นนะครับ แบบถ้าเห็นแล้วแบบอยากได้อยากกินก็จะซื้อนะ ข้อที่เก้านะครับผม เวลาว่าง คุณจะทำอะไร สำหรับเวลาว่างครับผมก็เล่นเกมนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเบื่อเกมก็ไปหาอย่างอื่น เช่นไปวาดรูป ข้อที่สิบนะครับ คุณขับรถเป็นหรือเปล่านะครับผม ไม่เป็นครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ คุณว่าคิดว่าคุณหน้าตาดีไหมนะครับผม ก็เอากลางๆแล้วกันนะครับผม ที่สิบสองนะครับ คุณจะทำอะไรอย่างแรกในตอนเช้า ตื่นนอนครับ แน่นอนครับทุกคนที่ต้องทำอย่างแรกคือตื่นนอนนั่นเอง ข้อที่สิบสามนะครับ ถ้ามีคนชมคุณว่าหน้าตาดีจะตอบว่าอะไร ก็น่าจะตอบไปว่าขอบคุณนะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับ ของที่ของกินที่ชอบ ชอบชอบเลย อ่า ของกินที่ชอบเลย ก็น่าจะเป็นอ่าพวกช็อกโกแลตนะครับ ถ้าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยผมจะชอบกินพวกอ่าเป็น ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ประมาณนั้น คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าจะมีอะไรขอยกเป็นดาร์กช็อกโกแลตแล้วกันนะครับ ข้อที่สิบห้านะครับ ของกินที่กินไม่เป็น ก็จะเป็นของที่อ่าไม่เคยกินมาก่อน ข้อที่สิบหกนะครับ มาม่ากับใบไวชอบกินอะไร อ่า มาม่าครับ สิบเจ็ดนะครับ ข้อที่สิบเจ็ด ตอนนี้อยากกินอะไร ถ้าเป็นของที่อยากกินนะครับ แบบจะเป็นพวกของที่ยังไม่มีโอกาสจะได้กินนะครับ ก็คืออ่าแซลมอนซาซิมินะครับผม แล้วก็อ่า หมึกซาซิมินะครับ แล้วก็แล้วก็เนื้อพวกเนื้อ เอ ไฟ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะเป็นของแพงๆทั้งนั้นเลยถึงเลยไม่มีโอกาสได้กิน ข้อที่สิบแปดนะครับผม สีที่คุณชอบที่สุด อ่า ตอนนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ที่จริงผมก็เปลี่ยนสีชอบมาหลายหลาย อ่า หลายสีเหมือนกันครับ ตอนแรกก็เริ่มต้นด้วยอ่าสีชอบสีสีเขียวนะครับผม จากนั้นก็เปลี่ยนมาชอบ อ่า สีสีเหลืองนะครับ แล้วก็มา แล้วก็เปลี่ยนมาชอบสีม่วงครับ พอปัจจุบันนี้ก็มาชอบสีฟ้าแล้วนั่นเอง ซึ่งอนาคตอาจจะเปลี่ยนสีไปอีกนะครับผม ข้อที่สิบเก้านะครับผม แล้วสีที่ไม่ชอบ เอ่อ สีที่ไม่ชอบไม่มีนะครับ ข้อที่ยี่สิบนะครับ หนังที่ชอบที่สุด ล่ะ อ่า หนังที่ชอบที่สุดนะครับ ก็จะเป็นหนัง อ่า เรือไททานิกนะครับ เรือบริเตน บริแทนิกนะครับ แล้วก็เรือโพไซดอนนะครับ สามเรื่องนี้เลยเนาะ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ คุณฟังเพลงอะไรตอนนี้ ในช่วงนี้นะครับ ผมก็จะแบบฟังไปเรื่อยนะครับ แบบไปหาคลิปรวมเพลงฟังเล่นๆนะครับ ก็จะมีพวก อ่า เป็นเพลง ญี่ปุ่น เพลงสากลนะครับ เพลงอังกฤษ แล้วก็พวกเพลงจีนนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอังกฤษมากกว่านะครับ ยี่สิบสองครับ ใครเป็นคนร้อง อ่า ไม่รู้ครับ เพราะว่าหลายคน เพราะฟังหลายเพลงเนาะ ข้อที่ยี่สิบสามนะครับผม ชอบเพลงแนวไหน เพลงที่ผมชอบน่าจะเป็นเพลงแนว เพลงป๊อปนะครับ นะ ชอบ ชอบที่สุดแล้วนะครับ ข้อที่ยี่สิบสี่ครับ เพลงอะไรที่คุณชอบร้อง ก็จะเป็นเพลงพวก อ่า เพลงที่ชอบในตอนนั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่แบบจำเนื้อร้องได้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ได้นี่คือผมก็ไม่ร้องอ่ะ ข้อที่ยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ชอบเพลงอะไร ที่สุด ถ้าตอนนี้ครับก็ยังไม่มีที่ชอบเป็น อ่า พิเศษนะครับผม ถ้า ถ้าเป็นเพลงล่าสุดนะครับที่ผมชอบนะ จะเป็นเพลง อ่า Marshmello Alone นะครับผม เอ่อ ข้อที่ยี่สิบหกนะครับ ความทักทายเวลาเจอเพื่อน อ่า ปกติผมก็ไม่ค่อยจะได้ทักทายเพื่อนนะเวลาเจอนะครับ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าให้ไปเที่ยวคุณจะไปเที่ยวที่ไหน อ่า ก็จะไปทะเลนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมติไปต่างประเทศก็จะไปญี่ปุ่นนะครับ ข้อยี่สิบแปดนะครับ ทำไมล่ะ ก็ สำหรับทะเลนี่ก็เพราะว่าแถวๆนั้นมันมี เอ่อ เพราะว่าแถวๆนั้นมันจะมีพวกอาหารทะเลเยอะอะไรครับ อยากก็อยากจะไปกิน <laughs> นะครับ เอ่อ แล้วก็ส่วนสำหรับญี่ปุ่นนี่ก็จะไป ที่ที่ผมตั้งจะไปนะครับในอนาคตแต่ผมไปแน่นอนนะครับ ก็คือผมก็จะไปทำคลิปนั่นแหละครับ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบเก้านะไปกับใครเอ่อก็ไม่ไปกับครอบครัวก็ไปกับเพื่อนนะครับ หรือไม่ก็ไปคนเดียวนะครับ ข้อที่สามสิบนะครับ ตอนนี้มีคนชอบอยู่หรือเปล่า ไม่มีครับ ข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับ เคยแอบรักเพื่อนตัวเองหรือเปล่า ก็เคยอยู่นะครับ ข้อที่สามสิบสองนะครับ ถ้าว่างมากคุณจะโทรหาใครเป็นคนแรก อ่า ปกติมันก็ผมผมไม่ค่อยไม่ใช่คนที่ชอบโทรโทรคุยกับคนอื่นเท่าไหร่นะ ข้อที่สามสิบสามนะครับ ตอนนี้คุณอยากได้อะไรมากที่สุด เงินครับ แล้วก็ผู้ติดตามนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ช่องของผมมีคนที่ดูและติดตามเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองส่วนอีก ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ ข้อที่สามสิบสี่นะครับผม มีคนมาชอบคุณหรือเปล่าเนี่ย อ่า นี่ก็ไม่รู้นะครับผม ข้อที่สามสิบห้านะครับ ของที่เราห่วงที่สุดก็ต้องเป็นพวกของที่อ่าซื้อมาแพงๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นของที่แบบเล่นมานานอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น ไอ ดี หลักของผมเนี่ยแหละครับ ผมก็เล่นมาตั้งตั้งนานแล้วเนาะ อายุ ไอ ดี ก็ห้าปีได้แล้วนะครับผม ข้อที่สามสิบหกครับ สิ่งที่อยากพูดมากที่สุด ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้นะ อย่าลืมติดตามให้ผมด้วย กดนะ ไปช่วยกันกดเนี่ยนะครับ ผมจะได้ไปถึงหนึ่ง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายที่สองของช่องนั่นเองนะครับผม ข้อที่สามสิบเจ็ดนะครับผม กลัวความมืดไหม ก็อาจจะไม่กลัวนะครับผม ข้อที่สามสิบแปดเนาะ กลัวแมลงสาบไหม เอ่อ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะได้เห็นแมลงสาบเท่าไหร่นะครับ ข้อที่สามสิบเก้านะครับ สิ่งที่คิดว่าเป็นข้อผิดพลาดที่สุดในชีวิตก็จะเป็นการซื้อขายของนะครับผม เพราะว่าผมเคยโดนโกงไปครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนั้นก็ไปโดนโกงไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เพราะว่าไว้วางใจเกินไปนะครับผมนะ ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมโดนโกงไปเนาะ ข้อที่สี่สิบนะครับผม ตัวการ์ตูนที่ชอบมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าเวนซาเลมาอาบาเลสนะครับ แล้วก็กับนินิมราเลจากเรื่องบูรณะวันวุ่นวายหายชาติเลยแล้วกันนะครับผม ข้อที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ชอบเพราะอะไร อ่าสำหรับเวเนี่ยก็ชอบเพราะว่าอ่ารู้สึกว่าเขาอ่าเป็นคนที่ฉลาดดีนะครับ วางแผนอะไรดีเลย ส่วนนินิมก็เพราะว่ามีผมสีขาว เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบอ่าผู้หญิงในอนิเมะเนี่ยที่มีผมสีขาวนะครับผม รองลงมาก็จะเป็นสีดำนะครับ ข้อที่สี่สิบสองครับ สิ่งไหนที่คุณทำแล้วคิดว่าท้อที่สุดจะเป็นอ่าทำคลิปแล้วไม่มีคนติดตามไม่มีคนดูประมาณนั้น ปกติอ่าสิ่งที่ให้กำลังใจผมมากที่สุดนะครับก็คือผู้ติดตามนะครับผม ส่วนส่วนอ่ายอดไลค์กับอ่ายอดวิวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ผู้ติดตามเนี่ยเป็นมันจะทำให้ผมมีกำลังใจมากที่มากเลยนะครับผมในการทำคลิปเนาะ ข้อที่สี่สิบสามนะข้อสุดท้าย เปิดหน้าเมื่อไหร่นะครับผมสำหรับข้อนี้นะครับมีอีกสองคนนะครับที่ถามแบบคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือปัณพัฒน์เนียนวิชัยนะครับ แล้วก็โมโตนั่นเองนะครับผมสองคนนี้ก็ถามแบบเหมือนๆกันเลยนะครับ ซึ่งคำตอบก็คืออ่าหนึ่งแสน sub ครับผมจะเปิดพร้อมๆกับรีวิวโล่แสน sub เลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ คิว แอนด์ เอ ในวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมทั้งหมดอ่าสี่ สิบห้า คำถามนะครับผมเผื่อใครสงสัยนะครับว่าฉากหลังเนี่ยมันอยู่ตรงตรงไหนนะครับผม ซึ่งทุกคนก็เห็นจากหน้า จี ไอ ก็คงรู้แล้วนะครับว่ามันคือ map อะไร มันคือ map Island นั่นเอง แต่ว่า Island เนี่ยมันไม่มีอันนี้นะครับ เพราะอันนี้ผมสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งสำหรับสิ่งที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คือหอนาฬิกาบิ๊กเบนนั่นเองนะผม ซึ่งผมที่ผมสร้างขึ้นมาใน Island map Island นะครับผมก็มีหอเอฟเฟลด้วยเนาะอีกอันหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ